สวัสดีครับนะ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมเอส Snake Thailand เหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวงูชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่ที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะ ไม่ใช่ชนิดนั้นนะครับผมนะ ผมจะรีวิวชนิดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ หรืออาจจะเป็นคลิปต่อๆไปเนี่ย ผมจะรีวิวงูชนิดนั้นนะครับผมนะ ก็ผมยังไม่บอกก่อนนะครับ ว่างูชนิดนั้นคือชนิดอะไรนะครับ แต่มีคนตอบถูกนะเอาจริงๆมีคนตอบถูกนะครับ มีคนตอบถูกนะครับ โอเค มาดูงูชนิดนี้กันเลยนะครับ ก็งูชนิดที่ผมมาจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมนะ ก็เป็นสมาชิกที่อยู่มานานแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำรีวิวนะครับผมนะ โอเค ก็ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ งูชนิดนี้นะครับ นั่นก็คืองูสายม่านแดงหลังลายนั่นเองนะครับผมนะ ก็นี่เลย ตัวนี้ผมขอไม่จับออกมานะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเร็วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ชนิดที่ผมเปิดแบบตอบคำถามไปเมื่อวานนะครับผมนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นนะ ตัวนี้ก็ผมอยู่มานานแล้ว เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ที่ผมเปิดตอบคำถามไปนะครับผมนะ โอเค ก็เป็นชนิดนี้ อันนี้ก็จะเป็นงูสายม่านแดงหลังลายนะครับ ก็งูสายม่านแดงหลังลายนะครับผมนะ ก็เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับผมนะ อยู่ในตระกูลงูสายม่านนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับผมนะ ใช่ครับ ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งงูสายม่านพระอินทร์นะครับ งูสายม่านแดงหลังลาย งูสายม่านหลังทองนะครับ งูสายม่านฟ้าเขียวนะครับ งูสายม่านเกล็ดใต้ตาใหญ่นะครับ งูสายม่านฟันเลื่อยนะครับ งูสายม่านลายเฉียง งูสายม่านคอแดง คือมันเยอะมากมายเลย ผมว่าที่ผมท่องมานี่มันก็น่าจะยังไม่หมดนะครับผมนะ ก็งูสายม่านแดงหลังลายนะครับ ก็จะเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับผมนะ ก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ จุดเด่นของเขานะครับ ก็คือ ตรงหลังนะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะเป็นสีแดงนะครับผมนะ เป็นลายขึ้นมานะครับผมนะเขาก็เลยได้ชื่อว่างูสายม่านแดงหลังลายนั่นเองนะครับ งูชนิดนี้นะครับ เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับผมนะ ก็อาศัยอยู่แค่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับข้อมูลมันน้อยนะ ข้อมูลมันน้อย ก็อาจจะผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขอประทานอภัยนะครับ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันน้อยมากครับ ก็ผมก็จะเออไปคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับการ จัดที่เลี้ยงนะครับผมนะก็ควรจะเป็นแบบนี้แต่ว่าควรรองพื้นด้วยขุยมะพร้าวนะนี้แต่ว่าผมรองพื้นด้วยเช็ดชู่นะเพราะว่ามันไม่ใช่เช็ดชู่สิมันเป็นกระดาษนะครับที่เอาไว้รองซับมันนะเอามาใช้นะผมนะเพราะมันซับดีนะ ก็จริงๆควรรองพื้นเป็นขุยมะพร้าวนะครับแต่ว่าผมรองด้วยกระดาษซับมัน แต่ว่าผมก็พรมน้ำอยู่บ่อยๆนะครับตัวนี้ ก็เขากินน้ำจากใบไม้นะฮะ แต่ว่าผมก็ใส่ถ้วยไว้เพื่อความชื้นนะครับผมนะโอเคนะฮะ ก็ อาหารนะฮะอาหารนะครับเขาจะกินพวกจิ้งจกนะครับกบเขียดกิ้งก่านะครับจิ้งเหลนนะฮะ ก็ตาม ก็ตระกูลต้นไม้มันก็กินแบบนี้แหละนะ ตระกูลต้นไม้นะคะมันก็จะกินพวกจิ้งจกกบเขียดกิ้งก่าจิ้งเหลนนะคะก็เป็นตามปกติอยู่แล้วแล้วก็งูสายม่านก็ตระกูลนี้ก็กินแบบนี้นะคะทุกตัวเลยนะผมนะโอเคนะครับผมนะ ก็นิสัยเนี่ยตัวนี้ เอ่อค่อนข้างไวนะตัวนี้ไวมากไวมากนะคะตัวนี้คือไวนะที่ผมไม่จับออกมาเพราะว่ามันไวมากนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเอาไว้แทนนะเป็นภาพประกอบนะครับนะโอเคนะครับผมนะ ก็ งูชนิดนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะแต่ว่าหายากไปหน่อยนะผมนะ ก็ <laughs> หายากหายากพอสมควรเลยนะครับผมนะตัวนี้ มันอยู่แค่ภาคใต้นะครับของประเทศไทยนะ ภาคอื่นไม่มีนะครับผมนะทำให้ข้อมูลมันน้อยมากนะครับผมนะ นั่นแหละครับ แต่ว่างูสายม่านพระอินทร์เนี่ยก็เขาเพาะกันได้แล้วนะได้ข่าวน่าจะเพาะได้แล้วนะงูสายม่านพระอินทร์เพราะว่ามันกระจายพันธุ์อยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับงูสายม่านพระอินทร์นะ โอเคนะฮะก็ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ส่วนลวดลายนะฮะลวดลายนะครับผมนะก็จะเป็นสีแดงนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็ส่วนลวดลายนะฮะก็จะเป็นสีแดงนะครับสีแดงนะครับคอเป็นสีแดงแล้วก็พอหลังจากคอมันเนี่ยก็จะดำนะครับส่วนประมาณโคนหางนะฮะก็จะแดงนะฮะแดงส่วนปลายหางก็จะเป็นสีส้มนะครับหรือไม่ก็จะสีแดงบางตัวอาจจะสีแป๊ดกว่านี้นะแต่ว่าตัวนี้ อ่าก็แป๊ดเหมือนกันแหละแต่ว่าประมาณปานกลางนะ ก็แป๊ดเหมือนกันแหละตัวนี้โอเคนะผมนะ ก็ นั่นแหละนะครับผมนะ อืม แล้วก็ หัวโตนะหัวโตมากแต่ว่าที่ตาโตก็เป็นงูสายม่านหลังทองนะตาโตที่สุดในตระกูลงูสายม่านนะฮะ อืมนั่นแหละนะครับ <laughs> ตัวนี้ผมก็ ไปซื้อมานะตัวนี้ ก็นั่นแหละนะนะเห็น เห็นอยู่นะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ จะพูดอะไรต่ออ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ ก็ ลักษณะนิสัยนะตัวนี้ไม่ดุนะตัวนี้ไม่ดุไม่กัดไม่เคยกัดนะแต่ว่าไวเฉยๆนะตัวนี้ไวมากไวเฉยๆนะฮะตัวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะไวผมควรเลยนะไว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 ก็ไวอะไรนะ พอๆกับเขียวพระอินทร์นะแต่ว่าไอ้นี่ไวกว่านะไวกว่ามากนะครับแล้วก็ไวกว่าปักจิ้งจกด้วยนะ ไวกว่าปักจิ้งจก นะนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับผมนะก็ขอขอบคุณ สิบสี่ผู้ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับสิบสี่ผู้ติดตามขอลงท้ายไว้แค่นี้ขอขอบคุณมากนะครับนะสิบสี่ผู้ติดตามนะครับเป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับในการ ทำคลิปนะครับผมนะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะสวัสดีครับ